สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Heartopia วันนี้ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ในการฟาร์มในหนึ่งชั่วโมงนะครับว่าหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เราจะไปฟาร์มอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับผม เปิดมาในตอนแรกก็ได้มีสาวมาหาผมเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใครและมายังไงนะครับ ผมก็พยายามจะทำความรู้จักเธอนะครับ เธอชื่อว่าใจเย็นเบบี้ผมก็งงนะครับ ไม่รู้ว่าเธอมาจากไหน แล้วเธอก็มาป่วนฟาร์มผมเฉยเลยครับ แล้วเธอก็มาเก็บผักในฟาร์มผมนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาช่วยผมเก็บหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมพยายามที่จะทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกับเขา แต่เขาก็เดินไปเดินมา ผมก็เลยเดินตามเขานะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเธอนะครับ ผมก็เลยกลับมาทำงานของตัวเองดีกว่า ก็คือในหนึ่งชั่วโมงเราจะฟาร์มยังไงให้มันได้ตังค์เยอะๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้มีอุปกรณ์มีรถอะไรครับ ตอนนี้กำลังสามทุ่มเก้านาทีนะครับ ผมจะเริ่มจากการทำสวนก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเก็บผักที่เราปลูกไว้ก่อนนะครับ ตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับ เมื่อเราเก็บเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาทำการปลูกใหม่นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นมะเขือเทศนะครับผม ซึ่งใช้เวลาน้อยมากนะครับ แล้วก็ในหนึ่งชั่วโมงนี้ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรปลูกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมันฝรั่งมันจะใช้เวลาตั้งหนึ่งชั่วโมงเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราก็มาค่อยๆปลูกกันไปทีละแปลงทีละแปลงเลยนะครับผม แล้วถ้าเราปลูกเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำการรดน้ำนะครับผม เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำนะครับผม ค่อยๆรดไปทีละแปลงนะครับ ซึ่งมะเขือเทศก็จะใช้เวลาน้อยมากนะครับผมประมาณสิบห้านาทีเองนะครับ ซึ่งชั่วโมงหนึ่งเราสามารถฟาร์มได้ สามถึงสี่ รอบเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมาขยันเก็บหรือเปล่านะครับผม และตอนนี้เราก็ทำการรดน้ำเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้ว กิจกรรมที่เราจะทำต่อไปก็คือ การไป ตกปลานะครับผม ตอนนี้เราก็เลือกคันเบ็ดมาแล้วนะครับ เราก็ต้องไปหาที่เหมาะๆในการที่เราจะไปตกปลากันนะครับ เราก็ต้องเลือกดูตรงที่มันจะมีเงาของปลาอยู่นะครับ เราต้องไปยืนตกอยู่ตรงนั้นนะครับ ระหว่างนี้เราก็หาไปเรื่อยๆนะครับผม เหมือนเราจะเจอแล้วนะครับผมเงาของปลาที่มานะครับ เราก็จะทำการเล็งซ้ายเล็งขวานะครับผม เราต้องโยนไปให้อยู่ในใกล้ปลาให้มากที่สุดนะครับผม เพื่อเปอร์เซ็นต์ในการงับเหยื่อของปลานะครับ มันจะได้สูงมากขึ้นนะครับผม โอ้ ตอนนี้ติดเบ็ดแล้วครับ ติดเบ็ดแล้วครับ ผมกำลังวัดอยู่ วัดอยู่ วัดอยู่ ปลาอะไรครับ ตอนนี้ผมกำลังงัดอยู่ครับผม ได้เป็นปลาช่อนยุโรปตัวเบลเลอร์มาเลยนะครับผม แล้วผมก็จะไปในตัวต่อไปเลยนะครับผมว่า เราจะได้ปลาอะไรตัวที่สองของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอปลางับเหยื่ออยู่นะครับ ตอนนี้ปลางับเหยื่อแล้วครับผม เราต้องทำการดึงคันเบ็ดขึ้นนะครับ แต่เราต้องดูดีๆนะครับ ถ้าเราดึงคันเบ็ดแรงเกินไป มันจะทำให้สายคันเบ็ดเราขาดได้นะครับผม แล้วเราก็ได้ปลากระพงขาวมาแล้วนะครับผม เราก็จะไปในจุดต่อไปเลยนะครับ ตัวที่สามของเราวันนี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ โยนไปให้ใกล้ปลาได้มากที่สุด พอปลางับเหยื่อปุ๊บ เราก็จะดึงครับ ดึงครับ วัดครับ วัดครับ เราต้องดูเชือกเบ็ดด้วยนะครับผม ถ้ามันขึ้นสีเหลืองสีแดงเราต้องผ่อนคันเบ็ดลงนะครับผม แล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงมาเรื่อยๆนะครับผม ไม่งั้นสายคันเบ็ดเราจะขาดนะครับผม แล้วก็ไปที่จุดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม หาตรงที่มีเงาของปลาอยู่นะครับผม ผมรู้สึกว่าผมเดินมาผิดทาง ผมก็เลยจะเดินกลับไปนะครับผม มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ปลาเนี่ย มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเอง เราจะตกได้กี่ตัวกันครับเนี่ย ก็ทำการเดินเลาะริมตลิ่งมาเรื่อยๆ มาเรียงเดียง แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อจะหาเงาของปลา แต่ผมว่าผมเจออีกที่แล้วครับผม กำลังจะทำการเหวี่ยงคันเบ็ดไป ให้ใกล้ปลาได้มากที่สุดนะครับผม เหมือนจะเจออยู่หลายตัวเลยนะครับตอนนี้ มาดูกันครับว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ โอ้ ทำไมนานจัง ไม่กินแล้วผมก็เลยถอนคันเบ็ดขึ้นนะครับ ผมว่าเราต้องโยนไปให้ใกล้ตัวปลามากกว่านี้นะครับ ไม่งั้นปลามันจะไม่งับเหยื่อเรานะครับ นี่ครับ พอใกล้ปุ๊บงับปั๊บเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะครับ ผมดึงหย่อน ดึงหย่อน ดึงหย่อนเหมือนชีวิตจริงเลยนะครับ ผมว่าเกมนี้มันทำให้เหมือนชีวิตจริงๆเลยนะครับ เราก็จะไปที่ตัวต่อไปครับ เราต้องเดินอ้อมนะครับ ตัวนู้นว่ายอยู่ไกลมากเลยนะครับ แต่ผมก็เจออีกตัวนึงแล้วครับ ผมเลยก็จะเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องหาที่ดีๆ หาที่เหมาะๆครับ ในการโยนนะครับ เพื่อให้ใกล้ปลามากที่สุดนะครับ ตอนนี้กำลังรอปลากินอยู่นะครับ งับอีกแล้วนะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผม มาเจออีกตัวหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมครับ โยนให้ใกล้ปลามากที่สุดนะครับผม พอตกมาเรื่อยๆผม มาดูเวลาเป็นสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับผม มันก็น่าจะเป็นเวลาที่เราจะต้องไปเก็บผักมะเขือเทศที่เราปลูกไว้กันแล้วนะครับ มันใกล้เวลาแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องรีบทำรอบนะครับ ไม่งั้นเราจะ เก็บไม่ทันในหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เราจะเก็บไม่ทันหลายๆรอบในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมมาดู อ๋อ โอเค ยังเหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีกว่านะครับ แล้วผมก็ระหว่างรอผมก็จะมาเก็บกิ่งไม้เก็บบลูเบอร์รี่ตามระหว่างข้างๆบ้านเราเนี่ยครับ แล้วก็เก็บตัดต้นไม้เก็บส้มเก็บอะไร มีหินแล้วก็ขุดหินครับ ผมแนะนำให้ว่าขุดขุดหินเนี่ย เราขุดใกล้ๆบ้านนะครับ แล้วก็ใกล้ๆแหล่งน้ำนะครับ ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนี้เรามีเวลาจำกัดนะครับ เราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บ ผลไม้ไปเรื่อยๆนะครับ พอเราตัดไปสักพักหนึ่งขวานมันก็จะพังนะครับผม เราก็จะมาทำการซ่อมแซมนะครับ โดยที่เราคลิกไปที่กล่องซ่อมแล้วก็กดคำว่าใช้นะครับผม ซึ่งกล่องซ่อมอันเนี้ย เราสามารถซ่อมเฉพาะอุปกรณ์ที่เราถืออยู่ในมือเท่านั้นนะครับผม อุปกรณ์ที่อยู่ในกระเป๋า ที่เราไม่ได้ถือเราจะไม่สามารถซ่อมได้นะครับผม แล้วก็วิธีการซ่อมแล้วก็ดูขีดตรงที่ขวานนะครับผมว่ากล่องนึงจะซ่อมได้เท่าไหร่นะครับผม ถ้ากล่องนึงยังซ่อมไม่เสร็จ เราก็ใช้กล่องต่อไปเพื่อซ่อมให้มันเสร็จนะครับผม เราจะได้ใช้ขวานไปยาวๆนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราซ่อมขวานเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการตัดไม้กันต่อไปนะครับผม พอเราตัดไม้เสร็จเราเจอหินเราก็จะทำการทุบหินนะครับผม แล้วก็ได้แร่ได้หินมาเหมือนกันนะครับ พอเราฟาร์มไม้ฟาร์มหินไปได้สักพักหนึ่งเราก็มาเช็คเวลานะครับ ว่ามะเขือเทศเราสุกหรือยังนะครับผม ตอนนี้มะเขือเทศเราสุกแล้วนะครับ เราก็จะทำการเก็บมะเขือเทศนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ถ้าเรายิ่งสุกแล้วเราเก็บเร็วเท่าไหร่เราก็จะได้ทำรอบได้ดีขึ้นนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลาในการรอนะครับผม แล้วเราก็ทำการปลูกใหม่ไปเลยนะครับผม ตอนนี้เรายังมีเวลาเหลือนะครับผม เพราะว่ามะเขือเทศมันใช้แค่ สิบห้า นาทีต่อรอบนะครับผม พอเราปลูกมะเขือเทศเสร็จแล้วก็ไปทำการเก็บบลูเบอร์รี่ตัดไม้ แล้วก็เดินไปหาแหล่งน้ำที่มีปลาต่อนะครับผม เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเจอปลาแล้วก็ตกปลา ถ้าเจอต้นไม้แล้วก็ตัดต้นไม้นะครับผม ถ้าเจอบลูเบอร์รี่เราก็เก็บบลูเบอร์รี่นะครับ แล้วก็วนลูปอยู่งี้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนครบหนึ่งชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็หมั่นเช็คเวลานะครับ ว่ามะเขือเทศเราจะสุกหรือยังนะครับผม ถ้ายังเราก็ฟาร์มไปต่อนะครับผม อันนี้คือของที่ผมฟาร์มมาได้ทั้งหมดนะครับผม ของวันนี้นะครับ ในนี้ยังไม่ครบหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าครบหนึ่งชั่วโมงน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็เราอย่าลืมมาเช็คฟาร์มเราเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่หกนาทีนะครับผมนะกับเวลาอ่าสามทุ่มสามสิบสี่นาทีนะครับผมแล้วก็จะไปฟาร์มต่อเรื่อยๆนะครับ เอ่อฟาร์มจนขวานพังกันไปข้างนึงเลยนะครับผมพังแล้วพังอีกนะครับผมหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หมดสักทีนะครับผม หลังจากที่เราไปฟาร์มแล้วเราได้แอปเปิลมานะครับผมก็เลยจะมาทำเหยื่อตกปลานะครับเพื่อจะได้ตกปลาให้ได้เร็วๆขึ้นนะครับผมแล้วทำเหยื่อตกปลานะครับผม เพื่อจะได้เอามาล่อปลานะครับปลาจะได้ออกมาหาเราได้เร็วขึ้นนะครับผม พอได้เหยื่อตกปลาเสร็จแล้ว Yo what's up man what's up are you สวัสดีครับนะสวัสดีครับนะ พอได้เหยื่อตกปลาแล้วก็เราก็จะมาตกปลาลูปเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเจอปลาเราก็ต้องตกไปก่อนนะครับผม ถ้าเราตกไปหมดแล้วเราค่อยใช้เหยื่อตกปลา ล่อมันมานะครับผม พอผมตกมาได้สักพักหนึ่งผมก็เจอปลาตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งผมยื้อกับมันนานมากเลยนะครับผมนานมากจนสายเบ็ดผมจะขาด อยู่แล้วนะครับแต่มันก็ไม่ขึ้นมาสักทีนะครับผมผมเลยได้รู้ว่ามันไม่ใช่ปลานะครับผม แล้วรอดูครับผมจะได้ตัวอะไรมันคือกุ้งแม่น้ำขาวนะครับผมหนึ่งดาวนะครับผมก็ว่าแล้วทำไมมันนานจังเลยเผื่อจะได้มานะครับผม เอ่อผมเพิ่งรู้ว่า ถ้าเราตกปลาแล้วเนี่ยถ้าปลาตัวไหนที่เราดึงแล้วมันขึ้นยากๆแบบว่าดึงแล้วดึงอีกมันก็ไม่ขึ้นนะครับผม มันคือปลาที่เรายังไม่ได้เคยตกได้นะครับผมจะเป็นปลาชนิดใหม่นะครับผมโอเคพอได้ปลาเสร็จแล้วเราก็มาวนลูปเหมือนเดิมครับเก็บบลูเบอร์รี่ตัดต้นไม้เหมือนเดิมครับผมรอมะเขือเทศเราโตนะครับ โอ้ฟาร์มไปฟาร์มมาต้นไม้มาบังความหลอได้ยังไงเนี่ย จากที่ผมดูเวลานะครับผมมะเขือเทศรอบที่สองเราก็โตเต็มที่แล้วนะครับผมเราก็เลยมาทำการเก็บมะเขือเทศกันก่อนนะครับเพื่อจะได้ปลูกใหม่นะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการรอมะเขือเทศนะครับผม เก็บมันเป็นทั้งวัชพืชเลยนะครับผมเดี๋ยวมันมีวิธีทำปุ๋ยอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปรอดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บแล้วก็ปลูกใหม่ไปก่อนนะครับ พอผมฟาร์มไปสักพักนะครับผมผมก็เลยคิดว่าเรามาใช้เหยื่อตกปลาในการล่อปลาดีกว่าครับแล้วก็ได้หว่านลงไปเลยนะครับผมเนี่ยนะครับปลาขึ้นมาแล้วครับผมแล้วก็เราก็ใช้เบ็ดตกมันได้เลยครับ มันจะเป็นวิธีที่จะได้เจอปลาเร็วที่สุดนะครับผม พอเราตกปลาเสร็จแล้วก็มาเช็คเวลาเหมือนเดิมนะครับผมว่ามะเขือเทศเราสุกหรือยังนะครับผมตอนนี้ที่ผมดูคือสามทุ่มสี่สิบแปดแล้วผมก็กำลังจะกลับไปดูมะเขือเทศเรานะครับผม ระหว่างทางผมก็ได้มาฟาร์มต้นไม้ฟาร์มบลูเบอร์รี่แถวๆบ้านผมเองนะครับผมทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับผมอันนี้คือบ้านผมเองนะครับผมผมยังไม่ได้บอกทุกคนนะครับผม เป็นบ้านที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมแล้วก็มอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมายเลยเป็นบ้านของผมเองนะครับผม ล้อเล่นครับบ้านในอนาคตครับผม โอ้โห บ้านในฝันเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่บ้านผมนะครับผมผมว่าผมรีบไปดีกว่าก่อนที่เจ้าของบ้านเขาจะถือขวานไล่เฉาะหัวผมนะครับ เราไปฟาร์มต่อกันดีกว่าครับ ระหว่างทางกลับไปดูมะเขือเทศนะครับผม แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ามะเขือเทศเราน่าจะได้ที่แล้วนะครับผม ผมก็เลยจะกลับไปดูมะเขือเทศเรานะครับ ระหว่างทางเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆแล้วนะครับผม คือผมกดเดินและน้องไม่เดินนะครับผม ตัวผมเองไม่เดิน ผมก็เลยรู้ว่าพลังงานร่างกายผมมันไม่เพียงพอก็คือว่าข้างบนมันจะมีขีดหลอดอาหารอยู่นะครับผม ซึ่งผมไม่ได้กินอาหารเลยนะครับผมทั้งชั่วโมงนี้ผมวิ่งอย่างเดียวกระโดดอย่างเดียว แล้วก็ทำกิจกรรมฟาร์มของอย่างเดียวเลยนะครับ ก่อนที่จะไปหาอะไรกินผมว่าผมมาเก็บมะเขือเทศแล้วก็เอาไปขายทีเดียวเลยดีกว่าครับ จะได้มีตังค์ซื้อข้าวกินเนาะพอเราได้มะเขือเทศทั้งหมดแล้วนะครับผมเราก็จะเอาของทั้งหมดเรามาขายกับนี่นะครับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับผม ก็จะมีคนมารับซื้อนะครับผมในจุดรับซื้อ ผมขอย้ำนะครับผมว่านี่คือการฟาร์มสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ผมแนะนำให้ใช้ลูปนี้นะครับผม ปลูกมะเขือเทศไว้ก่อน แล้วก็ไปตกปลาไปตัดต้นไม้ในบริเวณใกล้ๆแหล่งน้ำนะครับผมเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันต้องการดีเลย์นะครับ เวลาเราตัดไปแล้วมันต้องการดีเลย์นะครับผม เราตัดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปตกปลาต่อ แล้วเราก็กลับมาตัดต้นไม้ กลับมาดูมะเขือเทศ แล้วก็ไปตกปลาต่อ เราทำลูปอย่างนี้นะครับผม และนี่คือปลาทั้งหมดที่ผมทำได้นะครับผม ตกมาได้ แล้วก็เราก็จะมาขายทั้งหมดเลยนะครับผม มีไม้ มีหิน แล้วก็มีแร่นะครับผม สีดำๆนี่คือแร่ แล้วก็จะขายไปทั้งหมดเลยนะครับผม เพื่อไปซื้อข้าวกินนะครับ ตอนนี้เราไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินแล้วครับผม เราก็จะใส่ไปให้หมดเลยครับผม โอเค เมื่อเราขายได้แล้ว เราจะได้ตังค์มาประมาณ หกถึงเจ็ดพัน นะครับผม ในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับผม นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม จะได้ อ่า เอาไปเป็นแนวทางนะครับผมว่าฟาร์มยังไงจะได้ตังค์นะครับผม ตอนนี้เรายังไม่มีรถไม่มีอะไร แล้วก็ฟาร์มแบบนี้ไปก่อนนะครับผม หาที่ฟาร์มใกล้ๆกัน แหล่ง แหล่งปลา ต้นไม้ ผลไม้นะครับผม ผมว่าผมต้องไปเรียนสูตรอาหาร แล้วก็ทำอาหารกินเองแล้วครับผม ตอนนี้ผมขายของไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำกินแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกัน แล้วก็มาติดตามด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ